ดวงแดโพธิสัตว์แท้ แพ้ยอม นี่เป็นใจของโพธิสัตว์จริงๆเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาแพ้ได้ยอมได้ อยู่อย่างเย็น รอมชอมโลกไว้ ถูกต้องโพธิสัตว์เนี่ยแพ้ก็แพ้ ไม่มีปัญหานะมันเสียหน้าเสียตาใครจะบอกเสียหน้าเสียตาเสียศักดิ์เสียสีอะไรก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็แพ้ก็แพ้สิ แม้ที่สุดเราถูกต้องเลยซ้ำไปเราไม่ได้เป็นผู้ผิดเลย แต่เราต้องถูกตัดสินให้เป็นผู้แพ้ ด้วยความ รวมของหมู่สังคมก็ตามด้วยผู้ที่มี อำนาจ ตัดสินให้เราแพ้ก็ตาม อาตมาเจอแล้วนะ ได้รับ ผลอันนี้แล้วอยู่ ก็แพ้ แต่เราก็ไม่ได้ทำให้เราท้อถอย ในเรื่องที่จะทำสิ่งที่ประเสริฐ สิ่งที่เป็นธรรมะดีงาม หรือทำประโยชน์ให้แก่มวลมนุษยชาติอยู่ ไม่ได้ลด นะ ยิ่งทำให้เป็นการเพิ่ม ใช้สำนวนโลกโลกว่า เพิ่มผงชูรส นะยิ่งทำให้เหมือนเพิ่มผงชูรสให้เรานี่ ยิ่ง ต้องพิสูจน์ความจริงว่า เราไม่ได้เป็นแม้เราจะแพ้ เราไม่ได้เป็นผู้ผิด ทำให้เป็นกระจกซ้อนกระจกเงาซ้อนให้เห็นไปว่าผู้ผิดที่มาจัดการกับเรานั่นต่างหาก ที่ควรจะรู้ตัวควรจะเห็นตัวเองควรจะรู้ตัวเองควรจะจัดการกับตัวเอง ไม่ใช่มาเล่นงานเรา ท่านผิดนะ อันนี้ อาตมา เป็นจริงเลยในชีวิตชาตินี้ในเรื่องนี้ เพราะงั้น คนที่ไม่รู้ แล้วก็มา จะเรียกว่าอะไร มันไม่ใช่แค่ตำหนินะ ไม่ใช่แค่ตำหนิอาตมาไม่ใช่แค่ถูกตำหนิ
ปราบปราม
นะ
ปราบปรามเลย
ถูกปราบปรามเลย ถูกจัดการเลยเพราะฉะนั้นยิ่งมาทำถึงขั้นปราบปรามจัดการเลยเนี่ย น้ำหนักของกรรม วิบาก น้ำหนักของกรรมวิบากมันจะมากขนาดไหน นี่เป็นสัจจะนะไม่ใช่ว่าไปขู่อาตมาว่าไม่ได้ไปขู่ไปข่มไป ว่าให้ท่านกลัวให้ใครกลัวก็แล้วแต่ไม่ใช่นี่คืออธิบายสัจจะความจริงมันเป็นเช่นนั้นนะ